ไอ้เหี้ยไหนๆก็แพ้ไหนๆก็แพ้มาสองตาแล้วขอแพ้อีกสักตาเป็นไรวะ
ตัวจริงแล้วก็ ต้น
เดี๋ยวหมั่นไส้สัตว์พวกมึงเล่นกันนี่เกินไปวะ
เล่นไม่ไหวแล้วต้องเล่นย้อนไอ้เหี้ยกู เล่นย้อนได้ดี
ไอ้เหี้ยเพลงติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยไอ้สัตว์
กูเจอโจ๊กด้วยเหี้ย เจอโจ๊ก
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กูจะทำงานนอก
การเก็บดอกไม้ที่เอ๋อที่สุดในโลกไอ้เหี้ย เจ๊เอ้ยไอ้เหี้ยมาล็อกป่าสู้เออเนี่ยมึงสู้มันได้กูรู้กูกำลังไปกูกำลังไป
กลับมาทำไมเขาลืมมึงไปหมดเลยเหี้ย บอกว่า ลำ คือ ที่ดวงมันไม่ค่อยเก่ง ย้อน
กดมัวก็เล่นได้ไอ้สัตว์ อ้าวตายเลยอ้าวใครยิงวะ
น้องมึงกูด้วยกูด้วยกูได้ เป็นที่อะไร เหี้ย ไอ้เหี้ยดวงมันค่อยดีเลย
โอ้ยหวยกูไม่ตามแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยกูก็แม่งเลยเหี้ย
รู้สึกเขิน
เหี้ยนี่ยังหมาไอ้เหี้ยดวงเลยหมา
จบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูได้นี่มาแล้วนะกูได้ท่าเต้นของเฟอร์เรนติโนอีกอันหนึ่งมาแล้ว
กูได้แค่ ครั้งแรกอะ
ไปดีกว่า
น่าไอ้เหี้ย
ไปดีกว่า
ไม่เยอะ
ตายซะอีดอก
ไอ้เหี้ยมึงไม่มีใครให้กู ฆ่ามึงเลยแหละไม่มีใครให้กู
กูเชื่อใจไงกูเชื่อใจในร่างอวตารปั้งตายอ้าว เนี่ยกูได้ท่าเต้นที่มันฟักเคี้ยอะไรออกมาจากหัวไม่รู้แล้วก็มีดาวกระจายออกมา
กูใส่ท่าเต้นไม่ได้เป็นที่อะไรเลย
อ้าว มาวะ
กูไปเต้นโชว์บอลตั้งหน่อยแม่ง มีท่าเต้น ตัวธรรมดา
อุ้ยเฮียมันไม่โดนนี่สัตว์งัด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 ของงัดสักที เฮียของงัดสักที
โอ้ยอย่าลืมกูด้วย เฮียนี่ยังหมาเฮียดวงเลยหมา
จบแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ โหเด็กเฮียพอกูเถอะ
ได้สองทาง
เฮ้ยเฮียดวง บ้าเลยเฮีย มีตู้ด้วยผีเลย ได้เล่นหาแล้ว
ไปที่ขวา
ป่ากูตัวเดียวไหวแล้ว
ฮะ
ไอ้บนหน้าป้ากู
เฮ้ยเฮียเยนะไปแล้ว
ยีน่าอยู่นานแล้ว
เออสวยตาย
โอ้โห
ที่กูบอกอ่ะเพราะกูกลัวมันใบไงกลัวมันใบไฮยาเตะไอ้เฮีย เห็นมันคุณไอบิดไปเมื่อกี้
หมดแล้วไอ้เต้แม่ง
เฮียมาเก็บดอกไม้ เฮียมาเก็บดาวกระจายที่ตัวเองปามาด้วยไอ้สัตว์เลย สวย มองหาป้อม
จบแล้วกัน เริ่มเกมใหม่แล้วกัน
อ้าว ไหวยังวะ
ไอ้เหี้ยไม่ปวดแขนเลยแบบ
มึงเล่นไฮเตะปวดแขนแล้วกูไม่พิการแขนหักไปเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
รู้เรื่องอิ่มมากนะวะ
เบื่อเวลาเจองูเหลือมอิ่มหมาเอ้ยจริงๆมันน่ารำคาญมากแบบงูเหลือมอิ่มหมามันถึกแบบเหมือนกินหมาไป100 ตัวแล้วมันชอบมาแบบแทงดีอ่ะคือไถอยู่นั่นน่ะไถกูเก่งไถเก่งขนาดนี้ไถนาแทงควายไหมล่ะ
สองตัว
ไม่นะ งูเหลือมอีหมา
เต็มแล้วหรอก
โอ้ยเหี้ยโคตรเยอะเลยสัตว์
เรือพอละ โอ้ยขอบคุณ
โอ้ยเหี้ยแม่งโดนสตันอีเวน เฮ้ยสไนายโอ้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 ย กูไม่ตีก็ได้ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์นรก แล้วไอ้เหี้ยกูดาวยังวันนะ
ไอ้เหี้ยแม่งดันอะไรกันจังวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้สัตว์เอลสุไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเรื่องอิ่มมากตายรัวๆเลยวะ
แทงอ้าว
เนาะ ดูเหี้ยอะไรตายวะ
หาว่าแปลก เชี่ยเมื่อกี้กูนึกว่ามันจะปาดไอ้นี่ไอ้ตัวแมน
แม่งเล่นง่ายจัด
มาทำไมเฮ้ยเทรนเข้าไปมาวะนะอ้าว
รู้เรื่องอิมมากไง เราเลยเข้าไปได้
จบแล้วไอ้สัส
ไอ้ที่ผีตัวตั้งบนลม
เฮ้ย โอ้โดนล็อก
มันล็อกแล้ว
ไม่มีวง ตายดิงั้นนะ มาทำเหี้ยอะไร
กูแทงเลย
เอามาทำเหี้ยอะไรนี้
โคตรอะไร
เอาเหี้ยดันเหี้ยแล้ววะ
งูเรื่องอิมมากนะที่ใครมันสูงไม่ใช่อะไรวะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้
นี่เหี้ยโดนไปดอกหนึ่งไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย งูเรื่องอิมมากที่ทุกคนกลัวได้หายไปแล้ว
จบแล้วมันเร็วมากมันออกจริงๆนะเพราะว่าไม่มีใครมากัน อ่ะล็อกกูเฉยเลย
โรแมนยา
เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย
มึง ไม่รอดหรอกเหี้ยมึงไปทางไหนมึงก็ไม่รอดอะ
คนไทยเขาไปได้ เดี๋ยวดูบอกดูกูด้วย ดูกูด้วย
<laughs>
เอ้า
ทีมหลุดทำเก่ง
เดี๋ยวกูไม่ได้พิมพ์ด่าพิมพ์อะไรพวกมึงเลยทำไมมึง ไม่ด้วย ไปกูจบดิ
เจ๊ไม่เอาทรมานมันไม่ชอบ
ตัว
เออไม่ทรมานไอ้เจมอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย ตายเงี้ย
เอาไอ้เจมอยู่ไหนอะ
กูตายเหี้ยกูโดนป้อมดูตายข้างล่าง
เอาจบแล้ว
แทงป้อมแล้วอยู่ดีก็แทงป้อม
อะไรวะอะไรคือทีมหลุดทำเก่งอะไรมีใครพิมพ์อะไรถึงมึงยังฮะ
เออเออก็เคยดูมาบ้าเหมือนกันว่าไปอย่างเอออนอะไรไอ้เหี้ยกูไม่เคยเลย
อะไรงอแงวะซุปไอ้เหี้ย เด็กเล่นเหรอวะ
กูไม่ไหวเลยนะกู โดนรังแกไปไม่ไหวเลยนะแบบสู้ไม่ได้แล้ว
โถ เนี่ยมึงเนี่ยถ้าเขาหลุดมึงไม่ต้องมางอแงฝั่งนี้หรอกกู report ได้มึงก็ report ได้เหี้ยปุ่ม report มีไว้ทำส้นตีนอะไรสัตว์
ไม่อยากชักว่าว ไม่อยากนั่งเหงาอยู่ทุกวัน หากมีใครสักคนอยู่กับฉัน เธอจะมีเธอไว้เคียง